ยินดีต้อนรับกลับสู่ Feature Car Update และวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถขนาดกระทัดรัด ใช้งานได้จริงและน่าตื่นเต้นอย่างน่าประหลาดใจ นั่นคือ Suzuki Mini Truck Thailand รุ่นปี 2026 รถขนาดเล็กคันนี้ครองใจผู้คนทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มานานหลายทศวรรษ และรุ่นปี 2026 ได้นำเอาความน่าเชื่อถือที่คุ้นเคยมาอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีที่ชันฉลาดยิ่งขึ้น ความสะดวกสบายที่ดีขึ้นและสมรรถนะที่เหนือชั้นหากคุณอยากรู้ว่าซูซูกิได้ทำอะไรเพื่อปรับปรุงรถบรรทุกขนาดเล็กอันเป็นเอกลักษณ์นี้ โปรดติดตามเพราะรุ่นใหม่นี้ไม่ได้มีแค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นเกี่ยวกับ Suzuki Mini Truck ปี 2026 คือรูปลักษณ์ภายนอกที่ปรับโฉมใหม่ ซูซูกิยังคงรักษารูปทรงกล่องคลาสสิกที่ทำให้จดจำได้ทันที แต่รายละเอียดต่างๆกลับคมชัดและทันสมัยยิ่งขึ้นไฟหน้าแบบ multi-reflector ใหม่ กันชนดีไซน์ใหม่และกระจังหน้าที่สะอาดตาขึ้นทำให้รถกระบะดูมั่นใจยิ่งขึ้นแต่ยังคงไว้ซึ่งความอเนกประสงค์ที่ลงตัวบนถนนที่พลุกพล่านตลาดที่คับแคบและสถานที่ก่อสร้างที่คับแคบของประเทศไทย การออกแบบที่กระทัดรัดนี้ยังคงเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญ ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้อย่างคล่องตัวแม้ในจุดที่รถบรรทุกขนาดใหญ่เข้าไม่ถึง ภายในห้องโดยสารซูซูกิได้ปรับปรุงความสะดวกสบายอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่เจ้าของรถต่างเรียกร้อง ห้องโดยสารใช้วัสดุที่ดีขึ้นฉนวนกันเสียงที่ดีขึ้นและแผงหน้าปัดที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์มากขึ้น รุ่นปี 2026 มาพร้อมแผงหน้าปัดดิจิทัลอนาล็อกที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใหม่และเครื่องปรับอากาศเสริมที่ทำงานได้ดีขึ้นในสภาพอากาศร้อนอย่างประเทศไทย แม้ห้องโดยสารจะยังคงเรียบง่าย แต่ให้ความรู้สึกใช้งานง่ายขึ้นและไม่เหมือนรถบรรทุกทั่วไป พอร์ตชาร์จ USB เบาะนั่งที่ปรับปรุงใหม่และช่องเก็บของอัจฉริยะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ซูซูกิยังคงรักษาประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือไว้ได้ มินิทรัคปี 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็กที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เน้นการประหยัดน้ำมันและค่าบำรุงรักษาต่ำ ซึ่งเป็นสองสิ่งที่สำคัญสำหรับแรงงานไทยและธุรกิจขนาดเล็ก ซูซูกิได้ปรับแต่งเครื่องยนต์ให้มีแรงบิดที่นุ่มนวลขึ้นในรอบต่ำ ทำให้สามารถบรรทุกของหนักและทางลาดชันได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าคุณจะขนส่งผลผลิตวัสดุก่อสร้างหรือสินค้าทั่วไปมินิทรัคคันนี้ยังคงมอบสมรรถนะที่แข็งแกร่งโดยไม่ยุ่งยาก ในด้านการใช้งานจริงกระบะบรรทุกยังคงเป็นหนึ่งในจุดเด่นสำคัญ รุ่นปี 2026 มาพร้อมผนังด้านข้างที่เสริมความแข็งแรง ประตูพับเก็บง่ายและพื้นที่บรรทุกที่ราบเรียบช่วยเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้สูงสุด ความจุบรรทุกได้รับการปรับปรุงเล็กน้อยทำให้เหมาะกับการดำเนินธุรกิจประจำวันมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มร้านขายของริมทางหรือแม้แต่บริการจัดส่งรถบรรทุกคันนี้สามารถปรับให้เข้ากับทุกงานที่คุณท ความปลอดภัยก็ได้รับการยกระดับเช่นกัน ซูซูกิเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวถังรถ เพิ่มประสิทธิภาพการเบรกและปรับปรุงเสถียรภาพการขับขี่ขณะบรรทุกหนัก บางรุ่นยังมาพร้อมระบบเบรก ABS และถุงลมนิรภัยคู่ซึ่งปกติแล้วจะไม่มีในรุ่นเก่า โดยรวมแล้ว Suzuki Mini Truck Thailand รุ่นปี 2026 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ นั่นคือความเรียบง่ายทนทานและประหยัดน้ำมันพร้อมมอบความทันสมัยที่ผู้ใช้ในปัจจุบันคาดหวัง